อนนอนนอนฉันจะนอน
อะไรอะไรนาด ไม่บ้าจี้ตาม
อะไรล่ะ
เป็นพระเอกที่ไงร้อง
มึงไม่ออกมาทีล่ะ
เป็นไงบ้างคุณเชียง
ฮะ
วันนี้ได้ทำอะไรบ้างแล้วหรือยังนะ ไม่คิดเลยเมื่อก่อนนี่เคยคิดว่าเป็นทหารแล้วจะสบาย แต่มาเป็นทหารของราชบุตรอัญเชิญเนี่ยไม่ได้สบายอย่างที่คิดไว้เลย
ไม่ได้สบายอย่างที่คิดไว้ใช้ทำนู่นทำนี่ทำทุกวี่ทุกอย่าง ไอ้ทำเนี่ยเหนื่อยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเว้ยแต่ว่าไอ้เรื่องเงินเดือนเนี่ยดิ
ทำไมเหรอ
มึงได้เท่าไหร่
เงินเดือนเหรอฉันราชันได้ 9,500
อะ กูได้ 9,500
ใช่
อุ้ยกูได้ 1,500 เอง
โอ้โหคุณเชียง
ทำไมมันต่างกันอย่างนี้เลยวะเนี่ย
นั่น
อย่างนี้อย่างนี้เลยอ่ะ
มันมากเกินไปหรือเปล่า 9,500 กับ 1,500 นะ
ก็ใช่อ่ะดิ
เราก็เป็นทหารพร้อมกันเนี่ย
เป็นพร้อมกันทำงานด้วยกันใช้โดนใช้เหมือนกันหมดทุกอย่างมึง 9,500 กู 1,500
มันก็น้อยไป นี่คิดออกแล้วถ้าหากว่าหน้าแกนะ ยาวออกมาอีกสักประมาณคืบกว่าเนี่ยต้องได้ 4,500 แน่
นี่ วนไปเรื่องแม่กูอีกแล้ว
รู้ได้ไงไม่ได้คิดเลย
ไม่ กูหนักใจไงกูว่าทำงานทุกอย่างทำเหมือนมึงหมดทุกอย่างเอา
ไอ้ราชัน มาเลย ไอ้ราชันมาทำสันดานเจ้าชู้ ทำตัวผิดคิดสมสู่ที่คนหูรู้กระชอน เฝ้า ถนอมกล่อมเกลี้ยงแล้วชุบเลี้ยงทุกมือ ทั้งตัวเป็นสัตว์หน้าซื่อ มีความดื้อ หลอกตอนสติก็พร่องสมองก็วายที่แท้ก็ควายถาวร เฮ้อมาเลย กล้าโมโหไหม
ราชบุตรของบ่าวใครทำให้ ร้าวร้อนรุม
จะมีหน้ามาถามเหรอวะ
ราชันเมื่อเรือมาจนมุม ที่ท่านคุมสั่งสอน องค์ราชบุตร สุดจะซา หรือกินยาผิดซองหรือโรคหัวใจ ขัดข้องหรือจึงได้ม กอดคอนมหาว่าปล้ำผู้หญิง
แล้วมันจริงไหมล่ะ
มีความจริงที่ไหน นางข้าหลวง วังใน ไม่มีใคร
แก่ตัว
วิ่งตอด องค์ราชบุตรไม่ปาก ด่าทุกฉาก ทุกตอน
อ๋อ ปากดีนะ ใช่
เอ้ย มึงได้เงินเดือนเท่าไหร่แน่
ไม่รู้อ่ะ รับมาบ้างเลย
ไม่เอา
ไอ้ราชัน ทำอย่างนี้ทำได้ยังไงวะอ๋อทำไมฮะมึงเนี่ยมันหน้าไม่อายจริงๆเลย ล่วงล้ำเข้าไปในเขตเทียนหลวงยังไม่เท่าไหร่ ไม่หนำซ้ำยังไล่ตามนางข้าหลวงชลีมาอีกแล้ววะ
อัญชลีไหนวะ
ไม่รู้
ใช่เหรอ ร้องเพลงอยู่ด้วยว่าอัญชลี
ไม่ใช่
อ๋อใช่สิมึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละไอ้ราชันที่กูพูดมาน่ะมันเรื่องจริงทุกอย่างมึงน่ะมันหน้าด้านมันหน้าไม่อายจริงไหมวะไอ้ราชัน อ๋อใช่สิอ๋อทำไมฮะที่กูด่ากูว่ามึงไปเนี่ยมึงมันไม่จำใส่สมองเลยใช่ไหมก็ใช่นะสิคนอย่างมึงน่ะมันไปจำอะไรได้ก็เพราะว่าคนอย่างมึงมันไม่มีพ่อแม่สั่งสอน
อ๋อตายแล้ว เฮ้ย
ด่าถึงพ่อถึงแม่เลยเหรอราชบุตร
แม่ หนูน้องเคสน่าด่าสอนอะไรไม่พอที่เล่นดาบบอลรักไม่โดนแก้วค่าตั๋วหนูจะได้ไหมเนี่ย
กูด่าไปแล้วอีราชันกูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้นะกูพบมาครั้งแรกอ่ะก็คิดว่าเป็นช้างเผือกงาเนี้ยที่เกิดขึ้นในป่าใหญ่โธ่เอ้ยอีราชันคนอย่างมึงน่ะมาเป็นไม่ได้หรอกช้างเผือกงาเนียมเป็นได้ก็เพียงแค่ควายมันนอกเท่านั้นแหละวะ อ๋อใช่สิใช่สิไอ้ราชันคนอย่างมึงเลยนะพบครั้งแรกก็นึกว่าเป็นเพชรนิลจินดาที่ผู้คนเข้ามาประดับบนเรือนแหวนแต่ความจริงแล้วน่ะมึงเองน่ะมันก็เป็นได้ก็เพียงที่ก้อนกรวดก้อนทรายไอ้คนเขาเหยียบย่ำเล่นคนนั้นแหละวะ
รู้แล้ว ไม่ฟังหรอก โมโหตั้งแต่ด่าพ่อแม่แล้ว
ตำรวจพูดอะไรไปอ่ะ เฮ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวรู้เรื่อง
อุ้ยเอาแล้ว
มันเอาจริงปะวะ
เดี๋ยวรู้เรื่องแน่
มันจะไล่กูออกปะเนี่ย
ไม่
อ๋อ ใช่สิ ไอ้ ชาเนเป็นไม่ได้หรอก ช้างเปลือกงาเนียมในป่าเขา มันเป็นได้ ก็แค่ควายบ้านนอกเท่านั้นแหละ แต่ว่าควายบ้านนอกตัวนี้เนี่ยมันจะซื่อสัตย์ต่อเจ้าของของมัน เจ้าของของมันน่ะสิ่งที่ไม่รู้คุณค่า มายามดีก็ใช้มายามป่วยไข้ก็ไม่รักษา แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร อ๋อ ใช่สิ ไอ้ราชันมันเป็นไม่ได้หรอกแผ่นดินจินดาที่มีค่ามันเป็นได้ ก็แค่ก้อนกรวดก้อนทราย ที่คนก็เหยียบย่ำเล่นไปเท่านั้น แต่ว่าก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้ ถ้าอยู่กับคนที่รู้จักคุณค่า เขายังนำมารวบรวมปฏิสังขรณ์ สร้างวัดวารามให้สวยงาม สร้างบ้านเรือนให้อยู่อาศัย แต่มันจะมีประโยชน์อะไรเล่า ก็ในเมื่อไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้ มันตกอยู่ในมือ ของวานอน
วานอน วานอน ดูสินะคะวานอนแปลว่าอะไรลิงนะคะ ลิงลิงไอ้ราชัน มึงว่าใครมึงว่าใครเป็นลิงฮะ มึงว่าใคร
ก็ว่าราชบุตรไง ว่าไม่ได้เหรอ
มึงว่าเขาเป็นลิง
โอ้
รูปร่างเขาอาจจะสวยขนาดนี้ว่าเขาเป็นลิงเหรอฮะ
ไอ้ลิง ลิงจิ๊กเจี๊ยก
ว่า ว่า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 หัว ว่าหัวว่า
อะไร
ว่าว่าแล้ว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 
เฮ้ย
ทำไม
ทำไมจะว่าไม่ได้ให้ยิง
ทำไม
ยิง ดูดูตา
มันว่า
โดนว่าหน่อยไม่ได้ นี่ถามหน่อยเถอะรู้จักห่านไกลน้ำไหม
ไม่รู้จัก
โง่ ถ้าไม่รู้ก็ดี จะได้บอกให้รู้ไว้เพื่อไปทานสติปัญญา ของคนบางคน ห่านไกลน้ำเนี่ย มันหมายความว่ามีห่านอยู่ฝูงหนึ่งห่านทุกตัวเนี่ยเขาลงไปเล่นน้ำกันหมดแล้วแต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่มันไม่ลงไปเพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่ามันเนี่ยคิดว่าตัวมันมีขนสะอาดเงางาม แต่หารู้ไหมจริงๆแล้วตัวมันเนี่ยแหละ หน้าทุเรศหน้าขยะแขยงที่สุดเลย
ไอ้ราชัน มึงว่าใคร ฮะมึงบอกว่ามึงว่าใคร ว่าใคร
แค่นี้ไม่เข้าใจอีกเหรอ ก็ว่าราชบุตรไงจะให้ไปว่าใคร
ว่า ว่า
โอ้
ว่าเหรอว่าหัวว่า
ห่านไป
ว่าหัว
เฮ้ย
ว่าเหรอ เออเอาสิเอาสิเอาสิว่าเหรอว่า
อ๋อใช่สิ
ปากดีปากดี
มาเลย
หาสิเสียงดังเจี๊ยะ นี่น่ะ มึงไม่ได้ยินเหรอ
มันไส้
ได้ยิน
ปากดี
ดังซิมเลย
เด็กแปะ
กูรักอาซิมมากกว่า
ตบจริงเลยอะ
ถ้าตบจริงดิลิเกบ้าอะไรมาตบอย่างนี้แฮ่ ไม่มีหรอกก็ตบตบไปปั๊บ
ตบอย่างเงี้ยเหรอมึงหลบทำไมอ่ะ
กูไม่ใช่ลูกวอลเล่
ไปมึงไปเล่นแทนเลยกูไม่เล่นแล้ว
อ้าวไอ้หน้าเกลียด
เจ็บแล้วเนี่ยใครจะไปเล่นได้ล่ะทนไม่ได้แล้ว
ใครมึงทนไม่ได้ มึงทนไม่ได้เนี่ยนะ
ใครบอกว่าไม่โดน
ฮะ ยายคุยกับใครอ่ะ ยายคุยกับใครอ่ะ
ไม่พอใจไง
โดนเต็มมือไปมึงไปเล่นเองไป
อ้าว มึงจะเลิกตอนนี้
โน่น ยายก็จะมาเล่นให้
ครับ
เป็นนางเอก
ยายไปเล่นคู่กับยายเขานู่น
ฮะ ครับไม่ไปครับ ง่ายๆเลย จะเล่น
ไปมึงเล่นอยู่
อะไร
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นไม่เล่น
เป็นพระเอกเลย
โอ้โหไม่
ร้อง
ไป
เล่น
ไม่ดี
คู่กับน้ำเพชรไปหนุนไป
มึงก็ขี้น้อยใจจังพระเอกโดนตบนิดตบหน่อยคนดูเขาจะได้สงสาร
มึงจะโดนกี่ทีมึงได้นับหรือเปล่า
นี่มึงก็ทนทนไปเถอะนะพอคนดูสงสารเขาได้ให้รางวัลเราเขาจะได้หรือมันเล่นดีเว้ย มันทุ่มเทกันเว้ยไอ้ห่าเอ้ย มึงก็ ไม่อยากจะเล่นก็ยกคณะให้กู ชื่อก็ไม่เปลี่ยนละหากินแม่งชื่อนี้แหละ เปลี่ยนเป็นชื่อกูก็คงไม่มีคนหา นี่เดี๋ยวทำให้ดูเขามืออาชีพนะเขาเล่นกันเนี่ยเขาเก็บความรู้สึกไว้ข้างในเว้ย รู้สึกอะไรก็ไปเคลียร์ข้างหลังโน่นการแสดงอ๋ออ้าว ตัวอะไร
อ่ะน้องเพชรไง
น้ำเพชรเหรอเนี่ย
ถูกต้อง
ไม่น่าจะเป็นสักน้ำเลยมึงเนี่ย จะเป็นใช่ไหม
ถูกต้องเดี๋ยวเป็นนางเอกคู่กับพี่
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวเราไปตั้งคณะกันถ้าดังแล้ว
จัดไปพี่
อ๋อใช่ดิ
เฮ้ยมึงรุนแรงกับกูเกินไปแล้วนะ
ตอนนี้องค์ราชบุตรไอ้ราชันเนี่ยมันโดนด่าพ่อด่าแม่
กูเป็นเจ้านะเว้ย
มันโมโหมาก
กูเป็นเจ้านะ
ไม่สนใจเจ้าอย่างนี้ไม่นับถือ เจ้ารูปร่างหุ่นไม่ดี อ๋อใช่ดิ องค์ราชบุตรถามไม่จริงเหรอรู้จักห่านไกลน้ำไหม
ไม่เหรอ
ถ้าไม่รู้จักก็ฉันจะบอกให้ว่าห่านไกลน้ำมันเป็นยังไงห่านไกลน้ำมันจะมีห่านอยู่ฝูงหนึ่งนะมันจะมีแล้วก็ลงไปเล่นน้ำแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ยอมลงไปเล่นน้ำเพราะมันคิดว่าตัวมัน ขาวสะอาดกว่าใครเขาทั้งหมดแต่ โอ้โห แล้วมันไม่รู้อ่ะ มึงคิดว่ามึงสวยใช่ไหมเนี่ย
เอากูน้องเหมือนน้องเพชรไง
อะไรนะ
ต้องเหมือนน้องเพชรไง
แล้วขี้มูกต้องเอาออกมาจริงๆด้วยปะ ไอ้ขี้มูกกูเหี้ย นางเอกบ้าอะไรขี้มูกไหล จะเข้าปากกูแล้วอีเป็นไรงาม
แม่ไม่เข้าอ่ะ
ฮะ
ไม่เข้าอ่ะ
แต่ไหลใช่ไหม
โจนิดเดียว
หัวเขียวเลยนึกว่าแมลงวัน
เรียกว่าไปแล้วจริงๆ
ยังไง
ไม่เล่นว่ะนางเอกอย่างนี้ซกมก ไม่ชอบ
โด
สกปรก
ที่มึงสะอาดตายอ่ะ
กูสะอาดกลางวันกูยังไม่อาบน้ำเลย
เออกูเล่นเรียน
ว่าไง
นี่ราชบุตร ราชันเนี่ยก็มีหัวใจเหมือนกัน องค์ราชบุตรดาว่าตบตีราชัน ราชันน่ะทนได้ แต่มาวันนี้ องค์ราชบุตร กลับว่าราชันถึงพ่อถึงแม่ ราชันคิดว่ามันมากเกินไป และขอให้ทุกคนในที่นี้รู้ไว้ด้วยว่า พ่อแม่ของราชัน ไม่ใช่เพื่อนเล่นของคนอื่น
ใช่โดยเฉพาะแม่มันเนี่ยใครก็ห้ามเล่น เพราะมันจะเก็บไว้พ่อมันเล่นคนเดียว
องค์ราชบุตร ถามคำหนึ่ง แน่หรือเปล่าพะยะค่ะ
ไอ้ราชัน ที่เพิ่งถามเรามาดูก่อนหรือเปล่า ถามใครไม่ถาม กูอัญเชิญน่ะแน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกว่ะ
ถ้าแน่จริง ขออภัย หยิบดาบเล่มนี้ขึ้นมา แล้วมาตัดหัวกระหม่อมฉันไปได้เลยเปี้ยค่ะ
เฮ้ยไอ้ราชัน นี่แสดงว่ามึงคงอยากจะตายมากนะใช่ไหม กูจะให้มึงแก้ตัว กูให้มึงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ถอน
กูบอกให้มึงถอน
ไม่ถอน
กูบอกให้มึงถอน
ถ้าให้ถอนคำพูดนะไม่ถอนหรอก แต่ถ้าให้ถอนอย่างอื่นจะถอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่ดูสิสารามพูดอะไรก็ไม่รู้หวานเสียวหวานเสียว
โอ้โห หวานเสียหวานเสียพูดแล้วก็มึงมีเขาถอนกันเนี่ย
อ่ะกูมีมึงจะถอนไหมล่ะ
ทำหน้าอย่างนี้คืออะไร
บอก แต่กูรังเกียจ มึงมั่นใจตัวเองมากเกินไป
หมายถึงกินเหล้า
เออ
ไอ้ราชัน
เมากลางคืนแล้วก็จะถอนตอนเช้า
ก็ได้ อยู่ดีๆไม่ว่าดีมึงอยากตายมากนักใช่ไหม ถ้ามึงอยากตายแล้วก็ กูอัญเชิญนี่แหละจะไปเพชฌฆาตเอาชีวิตของมึงเอง
องค์ท่านอย่าเลยพระเจ้าค่ะ โอ้อยู่ที่ขอร้องอ่ะพระองค์ท่านจ๋า
เฮ้ยหยุด
ไปวะ
กูเอง
ใครอ่ะ
ไม้นะ
ถ้าเป็นใครน่ะ
ไง
ไปแล้วไปแล้ว ช่วยด้วย
อ้าว
ช่วยด้วยดิ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เราเองนะพระราชบุตรพิชิต
มาโผล่อะไรตรงนี้เนี่ย
ที่มาในวันนี้ สิ่งที่ต้องการคืออย่างเดียว นั่นคือหัวของราชบุตรอัญเชิญ
ตายแล้ว
หัวอยู่ไหนวะ
ได้ยินเปล่าอ่ะมันบอกจะมาเอาหัว
แบะ ลงมา
ไอ้ ช่วยด้วย
ทีแรกยังเก่งอยู่เลย
ช่วยหน่อยนะ
พอเจอของจริงซะหน่อย
หน่อย
เป็นไง ตัวหัวหดเชียว
ช่วยด้วย
ไปสิไปลงไปสู้กับเขานู่น
ช่วยหน่อยนะช่วยนิดนึง
ไปสิลงไปสู้กับเขานู่น
เคยสู้แล้วสู้มาไม่ได้ นะช่วยหน่อยนะ
ยังไง
นะ
ลงมา
แล้ว
เดี๋ยวดิ เร็ว
นั่นเป็นใครกันเนี่ย
เราเองให้นามราชบุตรพิชิตที่เราได้มาในวันนี้
ฮะ
กูง่วง จบไหม สิ่งที่กูต้องการ
ง่วงแล้วมาทำไม
กูเล่งรางวัลมาเว้ย
ฝากไว้ไหมเนี่ย
สิ่งที่กูต้องการนั่นคือหัวของอัญเชิญด้วย
อ้าวมาแล้ว
อย่าได้หัวของราชบุตรอัญเชิญ
ถูกต้อง
มาสิมาเชิญมาตักไป
เฮ้ย
ได้เลย
เลย
เดี๋ยวช่วยหน่อยดิไม่ช่วยเลยเหรอ นิดนึงนะ ช่วยหน่อยนะขอโทษ
ก็อย่างนี้นี่ไง
ขอโทษ ขอโทษนะ
เป็นไงลูก
ช่วยหน่อยสิ
นี่
เดี๋ยว
จับยังไม่พอบี้หัวนมอีก น่าเกลียด
มีหัวนมด้วยเหรอ
มึงพูดอะไรนะ
ไม่มีไงฮะ
ไม่ต้องมีเลยเฮ้ย
ใคร มีของกูแม่งโล้นไปหมด
อ้วนไง
เว้ยไอพิการ
ช่วยหน่อยนะแล้ว เดี๋ยวดิ
มันแบบนี้เองราชบุตร เวลาไม่มีความหมายก็จะฆ่า เออาเออาก็ด่าตบตี พอถึงเวลาสำคัญก็หน่อย จะมาอ้อนจะมาขอร้อง
เร็ว
บอกเลยนะอย่าทำนิสัยแบบนี้ไม่ชอบ
ทำไม
ขอร้องเถอะ อย่ามายุ่งกับณเดชน์เลย
ณเดชน์สุกี้ไหมจ๊ะ
จริงๆนะ
ถ้าณเดชน์ไม่ช่วยอ่ะแล้วยาฆ่าหญ้าทำไงอ่ะ
ยาย่า
ช่วยหน่อยดิ
ณเดชน์อ่ะ ยาย่า
เออ
อย่ามายุ่งกับกูเลยดีกว่า
ทำไม
กูนี่แหละประยุทธ์
ประยุทธ์อะไรน่าเกลียด
อะไรประยุทธ์อะไร
พูดให้ดีนะ
ประยุทธ์อเนกลาภ
อ๋อ คณะนี้
กูอยู่คณะนี้
ไม่ ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นณเดชน์หรือว่ายาย่าหรือว่าประยุทธ์ เราเนี่ยแหละ เบลบ้า ไม่บอกว่ารักจุงเบยแต่ว่าเธอ รักเธอ ที่สุดโอ้ใจดื้อรั้นเกินจุดไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน วันนั้น
ไหน
มอนกูหลุดเลย
ถีบไม่เวลบ้ากันแล้ว
แค่กูร้องเองก็จะเจ๊งอยู่แล้ว
ดีนะ น้องชายร้องเพลง ไว้อะไรให้พี่ชาย
ว้าวเนี่ย พี่อยู่นี่ งามไส้
รูปร่างอะอีกหน่อยเดี๋ยวก็ไปแล้วกันนะ
ช่วยไหมเนี่ย
ไปออกเทปใหม่
นี่
เออ พูดเพราะ
ไอ้หนูก็ไม่มีตัวกัน โอเคไม่อะไรไง
นี่ไม่ว่าจะได้เดทหรือยาย่าก็อย่ามายุ่งกับเราละกัน
ใคร
เรานี่จะคันหู
กันหูไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่อย่ามายุ่งกับเราแล้วกัน
มึงเป็นใครวะ
อ่ะกูบอกว่าอย่ามายุ่ง
ไม่เล่นเหรอ
บ้าไง
จะช่วยไหมเนี่ย
อัญเชิญลงมา
นักหนาเนี่ย
เดี๋ยวสิ
ไม่รู้ไม่ชี้
จะช่วยไม่ช่วย เออไม่ช่วยกูสู้เองก็ได้วะ
ไม่ช่วย เอา
ดีมาก
องค์นั้นระวังตัวนะพระเจ้าค่ะมึงช่วยเขาหน่อยมันไม่เหนือชีวิตเรา ไม่ได้
เฮ้ย
องค์ท่านหลบมาหลบมา
ไม่เกี่ยวมึงนี่หวะ
ขอโทษ
จำไว้เลยที่ไหนอย่าทำนิสัยแบบนี้ ฉันไม่ชอบรู้ไหม
จะฆ่ามึงตายห่าอยู่แล้วหัวค้อน
รู้หรือเปล่าที่กระบอกฉันพูดเนี่ยเข้าใจไหม จำไว้ที่ไหน
โดนแม่งจะมั่งแอคจัง เฮ้ยไปสู้เดี๋ยวกูช่วยเอง
พี่ช่วยหนูด้วยนะ
ทำแบบพระเอกนางเอกเขาเมื่อกี้นี่
จะสู้กับใครวะเนี่ย
เล่นดีเดี๋ยวพี่พาไปเป็นนางเอกในคณะด้วยเดี๋ยวพาไปดูดขี้มูกออก